อ่า จะลอง test อ่า เตาก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะ นี่ ว้าว เพื่อนๆดู เป็นยังไง ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเดิมเจ็ดคุงเจมขะนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆอ่า เราวันนี้ครับว่างจากงานละครแล้วก็มีของดีๆนะครับของถูกๆมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะ อันนี้ก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันนะเพื่อนๆนะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าหม้ออบลมร้อนก็ได้เนาะไม่ต้องใช้น้ำมันเพื่อนๆสำหรับเครื่องนี้นะ อ่าบอกราคาก่อนเลยที่ผมซื้อมานี่ก็ จะเอามาอ่าพวกทอดลูกชิ้นทอดปงทอดปลาทอดไก่นะโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเพื่อนๆเราจะไม่ได้กินน้ำมันมันอย่างแน่นอนอ่าโอเค แล้วเวลาทอดก็ อย่างที่ว่านะไม่ต้องใช้น้ำมันแบบมันดีมากๆนะอืมอันนี้เปิดราคาที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะเป็นของ KASHIWA นะเพื่อนๆนะนี่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับที่มาทำตลาดในบ้านเรานานแล้วอืมก็มีพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้เยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆนะที่ขึ้นห้างเนาะอืมก็ไว้ใจได้อ่าKASHIWA ความคุ้มค่าที่สุขใจนะนี่โอเค เดี๋ยวมาดูกันอันนี้เป็น หม้อทอด ขนาด สี่ลิตรเนาะเพื่อนๆคือใหญ่มากๆเลยแล้วกล่องเกินก็ถือว่าโอเคมากนะผมสั่งมาจากในแอปเนาะ Shopee นะหรือว่าใครจะสั่งใน TikTok ก็ได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันด้วยในการใช้นะว่าเป็นยังไงนี่ KASHIWA KW แปดหนึ่งหนึ่ง นะนี่ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงนะพี่ไม่ถึงหนึ่ง หนึ่งพันเนาะ ถือว่าโอเคอยู่ ก็สามารถตั้งเวลาได้ตั้งตั้งอุณหภูมิได้อุณหภูมิก็ตั้งได้ตั้งแต่แปดสิบถึงสองร้อยองศาเลยอ่า ก็ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแล้วก็ กินกำลังไฟหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์อ่าน้ำหนักก็ประมาณเกือบสามโลนะเพื่อนๆนะก็ ถือว่ากล่องค่อนข้างใหญ่เลยเดี๋ยวมาดูกันด้านในเขาให้อะไรบ้างเนาะ มาดูกันไปพร้อมๆกันเลย นี่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะเพื่อนๆสั่งมาใช้เองอ่า อันนี้เป็นตะแกรงนะครับเวลาอ่า กรองน้ำมันเนาะเหมือนแบบเราวางอาหารบนนี้แล้วน้ำมันก็ตกลงสู่ด้านล่างหม้ออืมประมาณนี้ สามารถถอดล้างได้หมดนะ เดี๋ยวมาดู โฉมกันว่าสวยขนาดไหนนะที่เราเลือกมาคือสีขาวนะเพื่อนๆอืม อ่า ว้าว สีขาวสวยมากๆขอแอบก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่ามาแล้วเพื่อนเดี๋ยวลองถอดไปพร้อมๆกันนี่ อ่า ดูรูปลักษณ์สิเพื่อนๆสวยมากๆเลย ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะตรงนี้เป็นด้ามจับนะ นี่ก็จะเป็นอ่า ที่ใส่ ของที่เราจะเอาไปทอดเนาะนี่ เคลือบมาอย่างดีเลยนะเคลือบมาอย่างสวยเลย อืม ก็ไอตะแกรงเมื่อกี้นะครับแล้วก็วางไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตะแกรงรองเนาะสามารถถอดมาล้างได้นะเมื่อนะเวลาทำกิจเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้อ่าน้ำมันก็ตกไปอยู่ด้านล่างอืม โอเค มาดูด้านข้างบ้าง อ่าสวยงามเพื่อนๆ ตรงนี้น่าจะเป็นอ่าช่องระบายอากาศของเขา ตรงนี้จะเป็นรูปลั๊กนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะนี่ โอเคก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูด้านบนกันบ้างนะมีอะไรให้มันบ้างอ่า เนื้องานดีมากเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายนี้ เอาไว้ปรับอุณหภูมิเนาะสามารถ ปรับสูงได้ถึงสองร้อยองศาเลยทีเดียวอืม ใช้ในการแบบหมุนเอานะเพื่อนๆอ่าตั้งได้แต่แปดสิบองศาขึ้นไปเลยยันถึงสองร้อยเนาะ ฝั่งนี้สามารถปรับเวลาได้นะอ่า จะเป็นคล้ายๆแบบไขลาน จะยินเสียงแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะ สามารถปรับได้สูงสุดสามสิบนาทีเพื่อนๆในการอ่า ทำงานของเขาเนาะนี่ ด้านบนก็จะมีบอกว่าอ่า ทอดเฟรนช์ฟรายใช้องศาเท่าไหร่ใช้เวลากี่นาทีนะก็ประมาณ สองร้อยองศาอืม สิบแปดถึงยี่สิบนาทีอืมมีบอกหมดเลยอันนี้เป็นขนมนะครับ สิบห้าถึงสิบแปดนาทีอันนี้ทอดปลาอ่าสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเท่านั้นนะอืม พวกเนื้อพวกสเต็กก็สามารถทำได้เหมือนกันนี่ น่องไก่กุ้งอ่าทำได้หมดเลยนะครับก็ แล้วแต่เนาะก็อ่านตามคู่มือนะเพื่อนนะมีคู่มือมาให้นะว่าอ่าเราทำอาหารชิ้นนี้ควรที่อ่าจะใช้อุณหภูมิที่เท่าไหร่ใช้เวลากี่นาทีเนาะอะไรประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูด้วยในการอ่า ทอดลูกชิ้นเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน ใน ตู้ทอด ไร้น้ำมันเนาะในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทของ KASHIWA นะ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลองทอด ลูกชิ้นเนาะอืมว่าเป็นยังไงบ้างนะกับหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้นะครับอ่า ก่อนอื่นเลยก็เสียบปลั๊กนะแล้วก็ดึงออกมา นี่ใส่ได้ประมาณสี่ลิตรเลยสำหรับหม้อนี้เนาะอันนี้ผมใส่ตะแกรงลงไปแล้วนะอืม โอเค อันนี้สามารถใส่อาหารได้เลยนะครับหรือว่าใครมีที่รองแบบนี้ก็สามารถใส่ได้ด้วยนะสั่งได้จากออนไลน์เนาะ หรือตามพงตามห้างก็มีเลยนะมันจะคอยซับน้ำมันเนาะ อันนี้นะอืมก็จะดูแบบ มีมาตรฐานขึ้นมาอีกหน่อยนะเพื่อนนะนี่โอเค เดี๋ยวเรามาใส่อาหารกันเลย ก็จะมาทอดไส้กรอกแดงนะในตำนานนะเพื่อนๆนะนี่ ก็แล้วแต่สะดวกนะพี่นะผมใช้มือเลยแล้วกันจะลองเทสอ่า เตาก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะ เทเลยแล้วกันนี่โหดจริง เพื่อความรวดเร็วนะเพื่อนๆนี่ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆก็ไปดูนะว่าในคู่มือเขาให้ตั้งกี่องศาแล้วก็กี่นาทีเนาะอืม อันนี้คือกี่องศากี่นาทีนะสำหรับอ่า ประมาณสองร้อยองศาแล้วก็ประมาณสิบแปดนาทีพี่ๆอืมอ๋อสิบสามนาทีโอเคเดี๋ยวเราไปปรับกัน หลังจากใส่อาหารไปนะครับก็มาปรับอุณหภูมิอ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นการปรับองศาความร้อนเนาะ อืมแล้วก็ปรับนาทีเนาะ แล้วก็ดูตามคู่มือเลยว่าว่าเขาให้ปรับเท่าไหร่นะ จากในคู่มือเขาเขาบอกว่าสิบสามนาทีถึงสิบห้านาทีนะเราก็หมุนไปเลยนะ อ่า อ่า เครื่องก็เริ่มทำงานแล้ว ผมว่าปรับมาที่สองร้อยนะอืมสองร้อยองศานะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูนะว่า ตอนเสร็จมามันจะเป็นยังไงเนาะจากไส้กรอกแดงๆแบบนี้เนาะนี่
Okay.
เดี๋ยวดูตอนสุกนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ก็คือเต็มแม็กซ์มันเลยเนาะ อืม แต่ผมว่าอ่าเอาลงมาอีกสักหน่อยก็น่าจะดีนะร้อยแปดสิบอืม เพราะยังไงมันก็สุกอยู่แล้วล่ะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะว่าตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ก็คือเตาทอดไร้น้ำมันนะของ KASHIWA นะครับในราคาอ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะส่งฟรี พอหมุนปุ๊บนี่เครื่องทำงานเลยเพื่อนๆเนี่ย ไฟแดงก็จะขึ้นนะครับ ว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่แล้วอ่านาฬิกาตัวนี้ก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับเราตั้งไว้กี่นาทีเนาะใช้งานง่ายมากๆนะเสียงก็ถือว่าไม่ดังนะเพื่อนๆนะข้างหลังก็จะมีพวกลมแบบลมร้อนๆออกหน่อยเนาะเป็นแบบเครื่องทำอุณหภูมิของเขานะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวอีกสิบสามนาทีเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะโอเค
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาดู เนื้อลูกชิ้นกันว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ เตาทอดไร้น้ำมันอันนี้เนาะของ KASHIWA นะครับราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทอืมใครสนใจนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเพื่อนนะนี่ ว้าว เพื่อนๆดู เป็นยังไงแห้งสนิทแห้งสนิทเลย มันจะแบบคอยอ่ารีดนะครับพวกไขมันเนาะจากเนื้อสัตว์เนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมออกให้หมดเลยนะมันจะแห้งเลย เนี่ยเพื่อนๆดูเลย ถือว่าโอเคนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าใส่ทั้งแบบ ใส่ทั้งหม้อมันจะแบบร้อนทั่วถึงหรือเปล่านะ ก็เลยลองใส่แบบ เล็กๆน้อยๆกันเนาะอืม เดี๋ยวอาจจะต้อง ลองอีกแบบหลายอย่างเลยนะ อืม ถึงจะรู้ว่าเออ มันแบบใส่เยอะได้หรือไม่ได้เนาะ อันนี้คือการแบบลองทอดครั้งแรก อืม อะไรแบบนี้เนาะ ประมาณนี้ ส่วน body นะ หลังจากใช้ไปประมาณ สิบสาม สิบสี่ นาทีนะครับ ก็ รู้สึกว่ามันอุ่นๆเนาะ อุ่นๆค่อนข้างไปทางร้อนนะ เพราะว่าเราปรับไปถึงเกือบ สองร้อย องศาเลย แต่ว่าร้อนแบบจับได้นะ อันนี้เป็นพลาสติกกันความร้อนนะเพื่อนนะ อืม ถือว่า โอเคเลยในระดับหนึ่งเนาะ อืม KASHIWA มันแบบ อ่า เป็นแบรนด์ที่ อ่า โอเคอยู่แล้วเนาะ ขึ้นห้างนะ เป็นของขึ้นห้างนะเพื่อนนะ ใครเคยเดินห้างก็ อืม รู้อยู่แล้วนะว่า อ่า แบรนด์นี้ก็ทำตลาดในบ้านเรามานานแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะ ลองไป ทอดไก่ทอดหมูอะไรดูเนาะว่าเป็นไงบ้าง อันนี้สำหรับวันนี้เราลองทอดลูกชิ้นก่อน อืม ถือว่าผ่าน ไขมันไม่มี รีดออกหมดเลย
Okay.
อืม มาดูด้านหลังกันบ้าง ตรงนี้จะรู้สึกว่ามันอุ่นสุดนะ อุ่นค่อนข้างไปทางร้อนนะ เพราะว่ามันเป็นรูระบายอากาศเนาะ เพื่อจะปรับ ตามองศาที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะระบายออกอากาศออกทางนี้นะ อืม น่าจะเป็นเครื่องทำความร้อนของ อ่า เครื่อง เครื่องทอดตัวนี้นะ อืม แต่ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะ เป็นพลาสติกกันความร้อน ถือว่าโอเคแหละเพื่อน มีมอกอ่า ทุกอย่าง ถูกต้องตามกฎหมายนะ เพราะว่าเขาทำของขายในห้างนะพี่นะ อืม มันต้องแบบได้รับมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจ อ่า เดี๋ยวกด สั่งลิงก์ด้านล่างเลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ก็เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะ ของคนรักสุขภาพเนาะ ในราคาที่แบบไม่แพง อืม เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท สำหรับหม้อตัวนี้เนาะ ก็เป็นขนาดสี่ลิตรเนาะ อย่างที่ผมบอกไป โอเค ประมาณนี้นะ ก็รีวิวพอประมาณนะ ก็ถือว่าใช้งานได้แบบโอเคเลยนะ ในการสัมผัสครั้งแรก เออ เนื้องงเนื้องานดี สวยงาม ขาวสะอาด โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ใครสนใจก็กดสั่งลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้นะเป็นประโยชน์กับใครนะก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมารีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามช่องผมไปได้เลยนะนี่ วันนี้มีหม้อทอดไร้น้ำมันนะ นี่ของคนรักสุขภาพ ทอดไก่ทอดหมู อ่า ทอดอะไรก็แบบไม่มีมันนะเพื่อนนะ อืม รีดมันออกหมดเลย โอเคครับประมาณนี้นะ ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ